สวัสดีครับผมกบจากโชว์รูมรถยนต์ Suzuki ฉะเชิงเทราครับวันนี้กบจะพาทุกคนมารีวิวรถยนต์ก่อนส่งมอบเช่นเคยครับเจ้าคันนี้เลยครับ Suzuki Swift GLX 2022 ครับทำสีพิเศษมุ้งมิ้งแบบนี้แต่งสไตล์แบบนี้จะมีอะไรกันบ้างไปดูกันครับ Suzuki Swift GLX 2022 ครับปัจจุบันนะครับจำหน่ายราคาอยู่ที่ 629,000 บาทนะครับกระซิบบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์ตกแต่งที่จะเห็นต่อไปนี้กบแต่งฟรีและแถมฟรีทุกอย่างนะครับไปดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างครับ เริ่มจากภายนอกเลยนะครับคันนี้นะครับของกบนะครับได้แต่งสีทั้งหมดเลยนะครับโดยปกติเนี่ยแต่งแบบนี้ส่วนใหญ่นะครับเขาจะใช้วิธีแรปสติกเกอร์นะครับแต่ของกบเนี่ยมีศูนย์สีที่ได้รับมาตรฐานนะครับจาก Suzuki Motor ประเทศไทยเลยนะครับเราก็ผลิตสีเองแบบนี้ได้เลยนะครับอย่างเช่นคันนี้ครับทำเป็นสีชมพูพาสเทลแบบนี้นะครับก็เปลี่ยนกันเท่ๆแบบนี้ไปเลยนะครับตัวรถยนต์เปลี่ยนทั้งคันเลยชุดหลังคาลูกค้าระบุขอเป็นสีขาวนะครับก็สั่งได้ตามต้องการเลยนะครับอยากให้ดูรายละเอียดภายในนิดนึงครับเกี่ยวกับการทำสีการเก็บสีต่างๆมาดูกันครับ นี่เลยครับเมื่อเปิดประตูออกมานะครับ ผมรับประกันได้เลยว่าตามขอบตามงานต่างๆจะไม่เห็นเลยนะครับว่าสีรถเดิมของคุณลูกค้าได้เป็นสีอะไรด้วยการออกแบบการทำสีต่างๆเนี่ยที่ได้รับมาตรฐานจากศูนย์สีเลยนะครับมาดูภายในกันนิดนึงครับภายในรุ่นนี้นะครับกบก็ทำการเปลี่ยนเบาะผ้าเดิมๆให้เป็นเบาะหนังสีคลาสสิกสุดเท่แบบนี้นะครับอันนี้ลูกค้า request มาเลยนะครับอยากได้สีนี้หรืออยากได้สีอื่นๆก็ระบุมาได้นะครับ นี่เลยภายในสำหรับรุ่น GLX นะครับก็จะมีจอนะครับแล้วก็มีระบบแอร์ดิจิตอลนะครับระบบ Cruise Control นะครับล็อกความเร็วอัตโนมัติควบคุมเครื่องเสียงผ่านพวงมาลัยจอมาตรวัดต่างๆก็ถือว่ามีมาครบเลยนะครับระบบ Push Start แล้วก็ระบบ Idling Start Stop นะครับระบบนี้จะช่วยประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าจะช่วยดับเครื่องอัตโนมัติในขณะที่หยุดในตำแหน่งเกียร์ D และเกียร์ N ครับระบบปรับไฟสูงต่ำที่โคมไฟหน้านะครับได้ถึง5ระดับกันเลยนะครับต่อกันที่ห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็อย่างที่กบบอกครับเปลี่ยนเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับก็เสริมสร้างให้ตัวรถเนี่ยดูมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใครแล้วก็ถูกใจลูกค้าด้วยนะครับนี่เลยข้างหลังจริงๆกว้างมากเลยนะครับปรับพับเบาะได้หมดเลยที่เก็บสัมภาระท้ายก็ยังเก็บของได้เยอะเลยมาดูด้านหลังกันครับ เปิดได้เลยครับนี่เลยที่เก็บสัมภาระท้ายก็ กว้างเลยนะครับใส่ถาดท้ายเก็บของได้เลยน้ำหกอะไรต่างๆก็ไม่ต้องกลัวด้วยนะครับ ถาดวางของจริงๆมันสามารถปลดแบบนี้ได้นะครับลูกค้ามาวางของเล็กๆน้อยๆได้แบบนี้ด้วยนะครับเบาะปรับพับ 40-60 นะครับนี่เลยดึงเป็นแบบนี้ได้เลยครับ จะนั่งฝั่งหนึ่งพับฝั่งหนึ่งก็สามารถทำได้ครับ รุ่นนี้นะครับยังมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พิเศษนะครับแล้วก็ยังมีตัวชุดอำนวยความสะดวกอีกมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวปุ่ม Smart Keyless Entry นะครับที่สามารถเปิดปิดรถโดยที่ไม่ต้องกดกุญแจนะครับเพียงเอามือสัมผัสที่ตัวประตูเนี่ยก็สามารถปลดล็อกหรือล็อกรถได้แล้วนะครับตัวรถยนต์ยังมาพร้อมกับแม็กอลูมิเนียมอลลอยขนาด 16 นิ้วเลยนะครับพร้อมกับดิสเบรกนะครับที่เสริมสร้างความมั่นใจในการเบรกทุกเส้นทางถึง 4 ดิสเบรกมาให้เลยนะครับแล้วก็ตัวรถยนต์นะครับมีความปลอดภัยสูงสุดใส่แอร์แบ็กเสริมสร้างความปลอดภัยมาถึง 6 ลูกกันเลยทีเดียวนะครับ ครับสำหรับใครนะครับที่อยากเป็นเจ้าของ Suzuki Swift GLX 2022 ในสไตล์เท่ๆ หรือออกแบบสีได้ตามใจชอบนะครับ ก็สามารถทักแชท add ไลน์มาหากบได้เลยนะครับ ย้ำนะครับว่าโปรโมชั่นสุดพิเศษไม่ว่าจะเป็นฟรีดาวน์ฟรีแต่ง หรือลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สามารถทักมาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกบต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกับกบในคลิปหน้าแล้วมาดูกันนะครับ ว่ากบจะพามาดูรถยนต์ก่อนส่งมอบคันไหน สวยๆแบบไหนหรือจะเป็นแบบคันนี้เลยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
รถให้นึกถึงเราชุลีกรุ๊ป